ยินดีต้อนรับสู่ Luxury Atto แหล่งรวมรีวิวรถยนต์เชิงลึกข่าวสารล่าสุดและการเปิดตัวสุด Exclusive ของยานยนต์ระดับโลก ที่ทุกตอนเราจะพาคุณไปสัมผัสการออกแบบ เทคโนโลยีและประสบการณ์การขับขี่ล่าสุดที่กำลังนิยามอนาคตของวงการยานยนต์ และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งใน SUV ที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี นั่นคือ Honda CR-V รุ่นปี 2026 รถที่ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับครอบครัวนักเดินทางและคนใช้รถในชีวิตประจำวันทั่วโลก โดดเด่นด้วยความน่าเชื่อถือความอเนกประสงค์และความสบาย และตอนนี้กลับมาในดีไซน์ใหม่ที่เต็มไปด้วยสไตล์ นวัตกรรม และความประหยัดมากกว่าที่เคย Honda CR-V ปี 2026 มาพร้อมการออกแบบภายนอกที่โฉบเฉี่ยวและหรูหรากว่าเดิม เส้นสายตัวถังคมชัดสัดส่วนกว้างขึ้นด้านหน้ามีเอกลักษณ์ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ตกแต่งด้วยโครเมียมหรือสีดำเงาตามรุ่นย่อย ประกบด้วยไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบที่มาพร้อมเทคโนโลยี Adaptive Beam ให้ทัศนวิสัยเหนือชั้นในทุกสภาพแสง ฝากระโปรงหน้าสอดรับกับเส้นหลังคาที่ปรับให้โฉบลมมากขึ้น ส่วนด้านหลังมีไฟท้ายเลดดีไซน์โดดเด่นฝากระโปรงท้ายทรงสปอร์ตพร้อมสปอยเลอร์ และปลายท่อไอเสียคู่เพิ่มความดุดัน ล้ออัลลอยลายใหม่ตั้งแต่ 18 ถึง 20 นิ้วเสริมด้วยสีตัวถังใหม่ทั้งแบบเมทัลลิกและ pearl ที่ให้ผู้ขับเลือกปรับบุคลิกได้ตามใจ ทางด้านเครื่องยนต์ Honda จัดตัวเลือกมาให้ครบเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับทุกรูปแบบ รุ่นเริ่มต้นใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ ปรับปรุงการส่งกำลังให้เนียนขึ้นและแรงบิดดีขึ้นเพื่อการเร่งแซงที่มั่นใจพร้อมประหยัดน้ำมันสูง รุ่นไฮบริดผสานเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรแบบ Atkinson Cycle กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ตอบสนองฉับไวและเงียบขึ้นกว่ารุ่นเดิม ไฮไลท์คือรุ่น Plug-in Hybrid PHEV ใหม่ที่วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 50 กิโลเมตร เหมาะกับการขับในเมืองก่อนสลับใช้เครื่องยนต์น้ำมันเมื่อต้องเดินทางไกล เกียร์ CVT ปรับจูนใหม่ให้นุ่มนวลขึ้น และมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ที่พัฒนาให้กระจายแรงบิดแม่นยำยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร Honda CR-V ปี 2026 ได้รับการยกระดับเต็มที่ใช้วัสดุนุ่มพรีเมียมตกแต่งด้วยอลูมิเนียมขัดเงาแอร์ละลายไม้จริงในบางรุ่น เสริมด้วยฉนวนกันเสียงใหม่ให้ห้องโดยสารเงียบสงบ แผงหน้าปัดติดตั้งจอผู้ขับขี่ดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วคู่กับจอกลางระบบสัมผัส 10.5 นิ้วพร้อมซอฟต์แวร์ Infotainment รุ่นล่าสุด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทางขั้นสูง และอัปเดต OTA ได้แบบออนไลน์มีแท่นชาร์จไร้สายความเร็วสูงช่อง USB-C ครบทุกตำแหน่งและระบบเสียง Bose 12 ลำโพงรอบทิศทางผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียงสามารถควบคุมแอร์ เพลงและนำทางได้อย่างเป็นธรรมชาติ ความสบายและความอเนกประสงค์ยังคงเป็นจุดเด่นหลัก เบาะนั่งรองรับผู้โดยสาร 5 คนได้อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะพื้นที่ขาด้านหลังที่มากกว่าคู่แข่ง เสริมออปชั่นเบาะคู่หน้าปรับอุ่นและระบายอากาศ พวงมาลัยอุ่นและซันรูฟพาโนรามาเบาะหลังปรับเอนได้ และพับแยกเศษ 60/40 เพื่อขยายพื้นที่เก็บสัมภาระที่มากกว่า 1,100 ลิตรพร้อมพื้นห้องเก็บของปรับระดับได้ ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีปรับความสูงได้ ระบบความปลอดภัยยกระดับด้วย Honda Sensing 360 เป็นมาตรฐานทุกรุ่นครบทั้ง Adaptive Cruise Control ปรับเบรกนุ่มขึ้น Lane Keeping Assist แม่นยำ Blind Spot Monitoring พร้อมช่วยหักพวงมาลัย Traffic Jam Assist เตือนรถตัดหลังขณะถอยและกล้องรอบคัน 360 องศาแบบ 3D ใหม่เพิ่มระบบ Intersection Collision Mitigation ตรวจจับและป้องกันการชนด้านข้างที่ทางแยก ซึ่งหาได้ยากในรถระดับเดียวกัน ด้านสมรรถนะการขับขี่ CR-V ใหม่ให้ความนุ่มนวลและมั่นใจระบบกันสะเทือนปรับใหม่ให้คุมตัวรถได้ดีขึ้นโดยยังคงความนิ่มสบาย พวงมาลัยแม่นยำขึ้นรุ่นไฮบริดและ PHEV ได้แรงบิดทันทีจากมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วยให้เร่งแซงเร็วขึ้นระบบ AWD ปรับการทำงานได้ไวเมื่อสภาพถนนเปลี่ยนทำให้พร้อมใช้งานทั้งในเมืองทางไกลหรือแม้แต่ทางลุยเบาๆ สรุปแล้ว Honda CR-V ปี 2026 ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่เป็นการออกแบบใหม่ทั้งคันที่นิยามมาตรฐานของ SUV ครอบครัวยุคใหม่อย่างแท้จริงรวมสไตล์ความอเนกประสงค์และเทคโนโลยีล้ำหน้าไว้ในคันเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวที่ต้องการพื้นที่และความปลอดภัย คนทำงานที่ต้องการความประหยัดและความสบาย หรือคนรักการเดินทางที่อยากได้รถคู่ใจที่พร้อมลุย CR-V ใหม่คันนี้ก็ตอบโจทย์ครบถ้วนและยังตอกย้ำว่าทำไมมันถึงเป็นหนึ่งใน SUV ที่ขายดีที่สุดในโลกและรุ่น 2026 นี้พร้อมพา CR-V ก้าวสู่ยุคใหม่อย่างภาคภูมิ